โอ้ ทุกคนเอาด่างไปใส่ปลาทุกอวน เต็มหมดเลย
ปลดบ่ได้
มีแต่ปลาตัวอ้วน
ปลดก็บ่ได้
ปลดกับบ่วาดบ่ไหว มาปลดปลากันเลยทุกคนวันนี้ปลดปลาทำปลากันต่อ โอ้ติ่มอ้วนอันเนี้ยเลย
ใส่เดียวหมดเลย5 เส้น
ทีเดียว อ้วนตัวบักใหญ่ อ้วน อันนี้ก็ ปลดแล้วเนี่ยเอามาทำ นะทุกคนครึ่งหนึ่งแล้ว ลังปลดเอา คนเอ้ย นี่แหละหาปลาการอยู่การกิน โอ้ยอันเพื่อมน้ำขึ้นกับไปดักเป็นพวงทุกคนเลยน้ำคลองขึ้นน่ะ ปลาเยอะเป็นหัวเป็นหัวอยู่เวลาอันนั้นขึ้นมา อ้วน ชาจะให้ดีมีเรือเนาะ ไปอัน นั้น อันอวนเผาอวนปูน่ะลากโอ้เอาบ่ไหว มันเป็นช่วงค่ะ FC ช่วงน้ำขึ้นหรือน้ำลง นี่ ตัวอ้วนเลยมันเป็นชุดเนาะบางที่ก็ ปลาอันหมอคางดำนั่นก็ตัวผอมก็มี ตัวอ้วนก็มี ของทะเลของเรานะคะทุกคน พากันปลด
อวนนี่มาก
สาวยัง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 
ปวดลงว่าให้ไม่ใส่
เต็มเลยบ่
เรากลางพักเรา
โอ้เป็นพวงอยู่ทุกคนเลย
คันบ่มีวันได้ที่แรกว่าบ่ได้ตึกเฮียหรอกบ่มีอะไรหรอกว่าอยู่เพิ่นฮอดเอาให้กูเนาะ ไปหาไม้เป็นสอบมาพอว่าอ้วนกลางพักกลางอิหยังรอบนี้ออก
กูยันเงียนมาจุดเพลง
บ่ใส่ผ้าถุงมือเนาะ เออถุงมือก็ติดตา
ถุงมือ ปิดบ่เป็นกับอันนั้น
ยังบ่พอเสียเนี่ยหน่อยเดียวนี่
ถุงมือ
เอาไปเสียแล้วไป
โอ้ยไปกระเทินลุกขึ้นลุกนั่งอยู่ ให้มันละลายก่อน
ว่า
ครัวสามรอบ
มาปลดป่าลูกหลานเอ้ยปลดป่า ทำครัว มื้อนี้สิพาเลาะ เนี่ยบ่ใส่ถุงมือ
เมื่อ
อันถุงมือขาดวานไปงมหอยปุ๊บใส่โอ้
เป็นพวงเป็นพวงอยู่ ป่าทุกคน <laughs> ก้อนอะไรเนาะนี่ โห ปลดป่าจากตานางตากอวน
โทรศัพท์มือ
เป็นพวงเยอะมากทุกคนอ้วนๆปลดต่อ
เอาไปก็บ่ได้
ขาอ้วน
<laughs> โอ้ย ปลดบ่ทันปลดบ่ทัน กำลังเก็บทยอยปลดยังไม่หมดนะคะ FC
ต้องการแล้วมัน
ยังเป็นพวงคือเก่า ยังหลาย
หลายมันติดหลายเนาะ
ทำ ปลาค่ะ FC มาทำปลากันจ้า
มันก็น้ำใหญ่ๆ ไปอยู่บนบอกว่ามันบ่มี มันหาเลยเอากับขวดเอาถังไป
มันเขาอาย เขาเอาอายแล้ว
เล่าไปเลย
บ่แล้วเฮ็ดงานแล้ว เขาสิอยู่แล้วล่ะ
ก็งานเราอย่างนี้มันโคมาเลย
กำลังปลดนะคะ ปลด โอ้
มันคนมันบ่อันนี้ก็ยากเวลาคนงาน มันพันเขาในห้องหอมมันพันเขา นางคนมันคนมันคนบ่พัน นี่คือวันตัก 13 เส้นเนาะ อันนี้ 13 เส้น ปลาตัวโลเลย ตั้งใส่เลยที่หลังเขาใส่แล้วก็พวกนี้
บ่ได้ดักอันรอบเบิ่งปูเนาะ มันเข้าเปล่า
ดักกับเขาแล้วหลังเจ้า ใส่หลายหลังอ้อมเลย มันเห็นของไปถึงเลย เอาเถอะ
พวด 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 ปลาอวนมันจะแกะยากหน่อย มันไม่คืออันปลาแห ปลาแหยังบ่เพิง ปลาอวนนี่ก็บด
มันบ่ได้ปลดที่พุ่นหรอกเนี่ย ผมพันกันขึ้นมาเลยนะ พันใส่กระถางมันเลยปลดยาก มันพันกันหลายรอบ มันไม่ปลดที่พุ่นก็ง่ายครับ มันติดบ่เซาดีกันเนาะ บ่อันกู้หอบขึ้นมาทีเดียวเลย มันติด ปลดแล้วบ่บาด บ่ มันมือบ่แล้ว
จมบ่วาดบ่ไหวบ่ <laughs> ใส่ด่างจมบ่วาดบ่ไหว อัน เออ เอาทีเดียวเป็น 10 โล 20 โลได้ละมั้งนี่
คันใส่แบบนั้น ใส่ปลดอยู่หั่นเลย บ่เป็นหยังเร็วเข้าอยู่ ใส่กลางปลดเป็นย่าง ย่างปลดอ้อม ย่างปลดน้ำปนเลย บ่ได้บ้านเหียเมียพร้อม ย่างปลดน้ำปน ย่างปลดปลดกลาง ย่างปลด ย่างปลดเอาโลด บ่หวาดเอาไว้
วันตกวัน
บ่ปวดหลัง บ่ปวด บ่มีบ่หยังพร้อม ปลดเอา ปลดเอาโลด ได้เร็วก็บางแห่งพอเราเลย ตั้งโลกาวโลดเลย
ลอยแล้วค่ะพี่น้อง มาล้างปลากันเลยเด้อ ล้างปลาซาวน้ำ เตรียมใส่กะละมังตัวนี้นะคะ ล้างปลากันค่ะ ล้างจากสองน้ำ กล้อยกุ้ง
กูยังสิดูไปกดนะวะ
เบิ่งว่าสีแดงก็ขึ้นหม่องเก่าตามบ่นำ
เต็มเลย ทางบนคนใต้เตียงทางบนหาลงบนทุกๆ
เออ
เดียวมันตกก่อนใต้ หาอ้อมทุกอ้อมหน้าอ้อมไปเบิดหาเจ้าภาพ
เคยเห็นอยู่ข้างเตียงเมื่อวาน
บ้านอัน ไปนั่งข้างทางนั่น
เห็น
บ่แล้วสิกกขาขึ้นที่นั่นสิไปเกาะเกิบปะ โอ้ย บาดสีแม่
อ้าว ล้างแล้วนะคะทุกคน มาจัด
เรียกตัวน้อยตัวใหญ่เนี่ยแหละ
ซับกัน
ซ้ำกันหมด เบอร์ 5 คือกันครับ ดัง แล้วก็เบอร์ 5 กันมันติดซ้ำกันหมดเลยครับ บ่ ใส่เดียวหมดเลยนี่ เป๊ะเลย
จัด
ดังเบอร์ 5 นี่
ใส่อีก มาแยกปลาทุกคนเอ้ย จัดใส่กิโล แล้วก็ไปเลาะขายตามหมู่บ้านเนาะ
แต่อีกสาม
ตามห้องแถวตามอะไรนะคะทุกคน <laughs> เป็นรายได้เล็กๆน้อยๆ อะทำไป ได้เลย เลย เลย
เอาออกยังไง
มัน
มันเลยไป เลยไป 2 ขีด
เอ้า มันอันนี้ไก่ 2 ขีด
เออ ได้แล้ว
ไปขายยานี่แล้วไปขายยาของแล้ว หลักฐานก็มีเลยนี่นะ
กิโลพอดีค่ะทุกคน นี่แหละ ชั่งประมาณนี้แหละ แล้วก็ไปเลาะขาย
ออนไลน์เดี๋ยวเขาว่าโกงไป
ไป
บ่ได้โกง บ่ได้เป็นจังหวะ
นัดกัน มาลุ้นกัน นี่แหละ ของเรา
ดังคือเอาขึ้นมา คือบ่เอาไปแช่
โอ้ย มันสิปลดได้ เอาลงแล้วเอาขึ้นเลย ว่าแตะกลางเรากู้เลยดิ
ขึ้นมาเลยเต็มอันเนี้ย
ก็อุ้มขึ้นมาเลย ครับ มาปลดปลาออกเพิ่นทางกลาง ไปจังซั่นแหละ เขาเห็นจังซั่นแหละ ก็จะไปปลดอยู่ในหั้นมันสิได้
บ่ครับ เนาะ พูดถึงกลางย่างปลดไปเลยครับ จังซี่ท่านครับ มันติดเร็วอีหลีลงมาครับ ผมกลางแล้วแล้ว
เออ มันแล่นบึ้มๆอยู่เนาะ
ครับ บ่ต้องเมียยาก
บ่ปลาพ่อใหญ่บ่มาติดเลย
บ่ มันบ่ติดครับ มัน 5 เซน มันบ่ติด นี่ครับ รุ่นเดียว
ติดแล้วมันยังดิ้น มันบาดไวๆ มันหูขีดหลาย
ใส่เดียวคือใส่เดียวเลยครับ ปลาบ่ต้องได้เลี้ยงยาก มีใส่เดียวเลย คันใหญ่กว่า 5 เซนมันก็ดามันก็หนี น้อยกว่า 5 เซนก็รอด เอาคันเอาใส่นี่
เนื้อในอ้วน
เอาใส่เดียวเลย
ขาดอีก
ใส่หาเส้น
เอา
ใส่อีกสองตัว
ขายว่ะ
1 โล
พอดีเป๊ะ
เดี๋ยวบ่ได้ฮอด
พอดี
บ่ได้ฮอด
ป้าว่าพอดีก็พอดีแล้วใส่ทั้งหลายแค่
บ่ได้ฮอด นี่ยังแม่น เออ พอดีนี่ของแท้ พ่อค้าเนาะ ผม
เฮ้ย พี่ขีด
ต้องซื้อ
เฮ้ย ตรง ผมเที่ยงธรรมเด้เนี่ย ผมตรงเป๊ะเด้ผมเนี่ย โอ้ยดี แต่เมื่อนั้นเนี่ยไปต่อไปอันแห้งในตู้เย็นมาใส่เนาะ ขาดอยู่ซ้ำนี่แหละ เอาลง ให้เขา เดี๋ยวเก็บถุงอยู่ดอก
คันเฮ็ดขาดคือแม่มันจะฮอดแปดแล้ว เอาไปแล้วก็บอกไป มันบ่ใส่เดียวแล้วตัวใหญ่มันก็ติด
แต่มันต้องบอกลัง มันดำมันสีต่างกันหมดดอกมวยไง เนี่ย
อันใหญ่ก็ใหญ่โพดดีๆ ปลาแล่นเข้า
เออ มันหกอ้วน
เบอร์ 5 เอ้ย เบอร์ 5 นี่ ปลาไปส่งแย่หนึ่งต้องเอาเบอร์ 5 พอดี เบอร์ 5 นี่เป๊ะเลย ของเรามันมีหน่อยเลย
เจ็ดถุง อยู่เดียวถุง
ปล่อยเห็นยังอยู่ประมาณสัก 2 ตันมันหลายครับ แล่นน้ำวนมันก็ยังไปน้ำวนบึกเลย
พากันเฮ็ดขาย
ย่อยเทคนิคเอา
มันได้
เอาดังกลางรถ เจ็ดถุง บ่ได้ไง ต้องบ่ได้ปวดแขนหลายอย่าง
คันได้แปดถุงสิได้ผู้ละ 100 บาท
ครับ รอบเดียวนี่คือพอเลย กลางรอบเดียวเขาขึ้นรถกลางรอบเดียวขึ้นบ่มีอะไรเลย กลางแล้วขึ้น
มันอึดช้า
บ่ซ่ากันเนาะ บ่พันมาเอากันเนาะ บ่ได้
เก็บมือ ก็จะไปใส่ด่าง ด่างมันมีด่างอันนี้
ด่าง
เอามาหุ้มมันนั่นดิ เอามาหุ้มมัน มันเลยเห็นมัน โอ้ย เก็บไว้ สิเอาใส่ลูก ใส่คัน เอาใส่ลูก อันนั้นใส่ในคลองก็จะใส่ลูก คันใส่จังซี่บ่เป็นหยัง ไม่ ครับ ด่างปลิว
ปลิวในคลอง
ใส่น้ำน้อยๆ น้ำ อย่าไปใส่น้ำลึก ใส่น้ำน้อยๆ หม่องปลาแล่นบึ้มๆ มัน
ใส่น้ำลึก
มันนอนลงไปเนี่ย มันแล่นเข้าไปนี่
อ๋อ
มันดีดจ้องขึ้นมาได้ติดบ่นั่น ดีดจ้องขึ้นมาได้ติดบ่นั่น เพราะว่าด่างมันปลิวเด้
แต่ว่า
มันเกี่ยวหนวดมันเกี่ยว
คันเราไปกลางในคลองเราต้องใส่ลูกเนาะ น้ำมันไหล
เออ น้ำมันไหล
อันนี้น้ำนิ่ง
อันนี้ใส่ได้เลย
ครับ
เอาไปกลางในคลองต้อง
มีลูก
ปลาจักว่าหนึ่งก็จะเอาลูกแหใส่ได้ เขาบ่มีลูก
เออ เขามีลูกกันติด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 ตั้ง
แต่ว่าวันยามนั้นมันคล้องกันแล้วมันเฮ็ดยาก มันแหมีลูก ถ้าลูกบ่ดี
ดังตัวนี้มันดึงม้วนมาได้มาลุงนี่ ดังไล่เลยเห็นบ่ครับ ดังแบบนี้ดึงม้วนมาสิได้เลยบ่
บ่มี พ่อใหญ่ซื้อเอาเป็นกำมาแล้วมาปลดเฮ็ดแล้วแล้วก็ถิ่ม
เอาไปกลางนี่แม่ม้วนได้ตัวนี้ ดังตัวนี้มันม้วนได้เลยตัวนี้
ม้วนได้เลยแหละ มันเอามา มันบ่มีลูกมันเนาะ
ครับ บ่มัน
มันเอามาปลดปลาออก เขาก็ไล่ไปเป็นเที่ยเลย ก็ปลดลง ปลดลง
มันมีลูกก็ม้วนได้ครับ บ่ค่อยดังแบบดังม้วนเลยครับ
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาลูกลาหลาน เจอกันใหม่เด้อ ลูกหลานทุกคนไปขาย
ว่าแปดถุง
นะคะ
7 โล 7 ถุง
ชอบกดไลค์ใส่กดแชร์ ค่ะ เป็นกำลังใจให้ตายาย
บ่พอ
ต่อไปเด้อ ทำมาหากินทุกคนเอ้ย
ครึ่งโลอันนี้
เออ งั้นไปขายน้ำรถนี่ก็ได้
ขายกัน
เอาถุงนึงก็ 20 บาทก็ได้
เออ 20 บาท
ขอบคุณมากๆ จ้า
สวัสดีครับ
จะแถม
ว่า ไอ้พวกนี้ 20